เฮ้ยสิบกล่องให้เปิดเลดอินพิงแม่งหมดเลย
หมดแล้วเหรอ จริงเหรอ
<laughs> แม่นแม่น ต้องมาสักอันนึงอ่ะที่อยากได้ไป เอ็ม โฟร์ อ่าเปิดหัว
โอ้ กล่องแรก เปิดหัวได้ดีสีเงิน
ปั๊บ
อื
โอ้
เฮ้ย
ม
โห
เอ ดับเบิลยู สีทอง
เอ ดับเบิลยู เอ็ม แม่งแทบไม่ได้ใจ นี่ไง
เฮ้ยกล่องทองอ่ะ
มาแล้ว
เจี๊ย ดากุนอปะ
อะไรเอ่ย
บอลนับเหรอหนึ่งสองสาม
ไป ปั๊ม เย็ดแค่
เฮ้ยเบอร์ริว
มาแล้วเบอร์ริวว่ะเฮ้ย
เบอร์ริวสีชมพูอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะเอาเรื่องว่ะ
ต่อไป
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ทองดี เอ้ยต่อเนื่อง
เฮ้ย เชี่ยทองซ้อนว่ะดากุนอปะเนี่ย
มาแล้ว ปึ๊บ โอ้
เฮ้ยแบทเทิลสแตทคาสวยเลย่
ย เย็ดแค
ทองสักกล่องไป
อืม
เฮ้ยถือว่าดีอยู่ เงินสอง
ปั๊บ
ทองสอง
เอ็ม สิบหก มาไหมจ๊ะ ประมาณละ
น่าจะใกล้ละ
ปึ๊บ
เงินเงินรัวเลยว่ะ
เวกเตอร์โอ้ยเวกเตอร์สีน่ารักจังเลย
เลดอินพิงค์เลยว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งได้แต่กล่องเงินกล่องทอง
ปึ้ง อุ้ย
เฮ้ยเบอร์ริวอีกแล้ว
เรียวแล้ววะเย้ โมเดลต้องสีชมพูเมื่อกี้สุดยอด
แบทเทิลสแตทเลย อ้าวดำมาจากไหนนะ
โอ้โห แม่งมาแปลกใจเลย
เปลี่ยนกล่องมาบอล
<laughs> เฮ้ยเอานี้หมดเลย เรายังมีข้อบัง
เฮ้ยพอลิเมอร์ว่ะ
มาสองร้อย อันสุดท้ายจะมาไหม
เดอะลาสวันว่ะ เฮ้ย เอ็ม เค ว่ะเชี่ยโคตรเท่
โอเค
เชี่ย
เจ็ด ไป ว้าไอ้สัตว์เลย
โอ้ ย
เอ็ม โฟร์ ไป
เชี่ยแต่คิงได้กล่องเงินกับกล่องทองโคตรเยอะ
ปึ๊บ ว้ามิวแทน
เอ็ม เคสี่เจ็ด
มันแม่งดวงดี
ทุย
นี่คีมามีมาโชว์พ่องอะ
ตรงนี้เพราะว่าเปิด